สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับเคนโด้สายช่างครับ คลิปนี้จะพามาดูครัวครับ เป็น อี พี ที่สองครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ อี พี แรกผมจะพาไปดูพวกโครงสร้างครับ ว่าผมทำยังไงครับ ครัวแบบประหยัดประหยัดครับ หลังนี้นะครับ ลดลดสเปคเหล็กสเปควัสดุทุกอย่างเลยครับ หลังคาเมทัลชีทครับ เมตรละเจ็ดสิบครับ แปเป็นแปหลังเตาครับ เส้นละร้อยห้าสิบครับ พวกจันทันพวกเสพวกเสาก็เป็นเหล็กกล่องไม้ขีด นิ้วคูณสองครับ มาครับเดี๋ยวพามาชมครับเผื่อจะเป็นแนวทางในการต่อครัวให้ให้ทุกคนได้ครับ โอเคครับ มารับชมครับ นี่ครับ ครัวที่ผมต่อเพิ่มนะครับ พามาชมก่อนครับ นี่ครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ เหล็กเกรดบีนะครับ แปะหลังเตาครับ เสร็จแล้วก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ อยากรู้ว่าผมใช้เหล็กแบบไหนครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งก็ได้ครับ ว่าผมทำยังไงบ้างครับ ก็มีลักษณะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แปะหลังเต่านะครับ เส้นละร้อยห้าสิบบาทครับ เสร็จแล้วครับ ก็อยู่ได้ครับ แข็งแรงทนทานครับ นี่ครับ ครัวหลังบ้านก็เป็นตะแกรงเหล็กครับ ตัวนี้นะครับ ตัวหลังคาที่ผมต่อยื่นมายาวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราปล่อยโล่งนะครับ เราปล่อยโล่ง ผมเลยทำหลังคายาวเพื่อพอฝนตกแรงๆไม่ให้มันสาดเข้าไปครับ ถ้าหลังคาตรงนี้สั้นครับ เดี๋ยวฝนมันจะสาดเข้าไป เหล็กก็เป็นเหล็กเกรดบีนะครับ ดูครับ รอยต่อตำหนิเหล็กยังมีนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ตะแกรงใช้นิ้วครึ่งครับ นิ้วครึ่งก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับ ด้านนอก ครัวราคาประหยัดประหยัดครับ ดูจากโครงสร้างนี่ฮะ ให้ดูเสาครับ นี่ครับ เสากล่องไม้ขีดครับ เหล็กหนึ่งนิ้วคูณสองนิ้วครับ เส้นละสองร้อยกว่าบาทครับเกรดบี ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเหล็กที่ผมต่อเป็นสองชั้น คือว่าผมจะต้องใส่ตะแกรงเหล็กครับ ผมซื้อตะแกรงเหล็กมาสั้นครับ เลยต้องใส่เหล็กตัวนี้เพิ่มครับ ถ้าซื้อตะแกรงเหล็กยาวครับ ก็ไปต่อตัวเสด้านบนเลยครับ ก็ประหยัดไปอีกครับ ผมลืมคิดไปครับ ตะแกรงนี่สูงหนึ่งเมตรครับ กว้างหนึ่งเมตร เพื่อนๆก็ซื้อมาสักกว้างเมตรยี่สิบหรือเมตรห้าสิบก็ได้ครับ น่าจะพอดีใส่หัวเสา ก็เป็นแนวทางให้ทุกคนครับ ไอ้ตรงนี้ที่ต้องทำนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับที่ต้องใส่นะครับ คือว่า คือคือคือ คือตรงนี้ครับ คือหลังคาครับ ผมได้ต่อยื่นออกมาเท่าตัวบ้านครับ หลังคาผมได้ต่อยื่นออกมาครับ ตรงนี้ผมใช้ครอบครับ ผมใช้ครอบยิงปิดเลยครับ ผมได้ต่อหลังคานะครับ ก็ประหยัดเพิ่มมาอีก เป็นพื้นที่หลังบ้านครับ ไม่ต้องสวยอะไรมากมายก็ใช้งานได้ครับ พอเราต่อตรงนี้ครับ เพราะว่าผมไม่มีปีกหลังคาตรงนู้นมาครับ ส่วนยื่นของหลังคาครับ ผมเลยต้องใช้ฉากครับ ฉากไม้ฝามาแปะตรงนี้ครับ เพื่อ ตอนฝนสาดครับ ฝนสาดน้ำจะได้ไม่เข้าไปด้านบนครับ เพราะว่าเราไม่มีชายคาแบบนี้ครับ เราไม่มีชายคาแบบนี้ครับ ถูกๆครับ ใช้งานได้จริงเลยนะครับ เหล็กถูกๆโครงสร้างเส้นเล็กๆเหล็กแบบนี้ครับ ใช้งานได้จริงครับ ออกเป็นแนวทางให้ทุกคนต่อครัวได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในครับ อ่านี่ครับด้านในครับ การเจาะครับการเจาะผมก็การเจาะวางเส ด้านบนครับ ก็เจาะฟุกสี่หุ่นครับห้าตัว วางเสเหล็กวางเลยครับ อยู่ครับอยู่ครับ แข็งแรงครับ ไม่ปลิวลมแน่ครับ นะครับ นี่ก็เดินปลั๊กไฟปลั๊กไฟตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้ครับ เดินเครื่องซักผ้ามา นี่ครับ อยู่จากด้านในครับ โครงสร้างเส้นเล็กๆนะครับ เหล็กเส้นเล็กๆก็อยู่ได้ครับ นี่นะครับ นี่คือก๊อกน้ำเดี๋ยวต่อไปเครื่องซักผ้าครับ นี่เป็นชั้นวางของครับ มีซิงค์นี่ครับครัว บ้านหลังเล็กๆก็ครัวเล็กๆตามบ้านครับ เน้นพื้นที่ใช้สอยครับ นี่ครับก็ตามตามงบของเราครับ แข็งแรงครับ เหล็กเส้นเล็กๆเรามีไฟหนึ่งดวง เหล็กเกรดบีทั้งหลังเลยนะครับ เสนะครับ เสนี่ แล้วก็เสา เสาตรงนั้นครับ นิ้วคูณสอง ถูกถูกครับเกรดบีครับเส้นของสองร้อยบาท นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ พามาชมครับ เผื่อจะเป็นแนวทางในการต่อครัวของเพื่อนได้ครับ